หนุ่มอ้นสราวุธประกาศเปิดตัวลูกชายในวัยเจ็ดขวบค่ะ เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานนะคะ แต่กลับมารอบนี้เนี่ยปังจริงๆแล้วค่ะสำหรับคุณอ้นสราวุธต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีไม้ลายมือในการแสดงผลงานที่อย่างมากมาย ในเรื่องของละครก็อย่างเรื่องน้ำใสใจจริงนะคะทำเอาอยู่ทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพระเอกตัวร้ายล่าสุดอ้นสราวุธเปิดตัวลูกชายครั้งแรกเจ้าตัวบอกว่าผมมีลูกแล้วนะมาส่งข่าวเขากินขนมมีเศษขนมหล่นลงพื้นแต่เขาเนี่ยก้มเก็บกินผมขออนุญาตคุณแม่ให้วางเศษขนมนั้นกลับไปที่เดิมแล้วอธิบายให้เขารับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองอย่างสุภาพเก็บเศษขนมนั้นแล้วหาที่ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางผมสอนให้เขาดูแลแม่เพราะเขาเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายเขาตอบกลับมาอย่างเด็กน้อยว่าเซนยังเด็กยังดูแลแม่ไม่ได้ครับผมเลยบอกต่อว่าไม่จำเป็นครับเซนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพอทำให้กันได้เป็นการขอบคุณคนที่มีพระคุณกับเราสำคัญมาก แฮชแท็ก น้ำสะอาดสักแก้วคำขอบคุณกอดหรือแม้แต่การบอกรักและการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่เซนพอจะทำให้กับแม่ได้ตามกำลังวัยเด็กเจ็ดขวบถือเป็นของขวัญที่ไม่ควรมองข้ามและมันพิเศษมากสำหรับทุกคนเขามองผมอย่างจดจำและคงได้นำความคิดใหม่ๆที่ว่าเด็กตัวเล็กๆอย่างเขาสามารถดูแลแม่ได้มากกว่าที่เขาเคยคิดนี่แค่บางส่วนในคลาสการเรียนการแสดงของเราใช่ครับคุณอ่านไม่ผิดคลิปต่างๆที่คุณเห็นเรื่องราวที่ผมแบ่งมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้อยู่ในคลาสการแสดงของผมจัดขึ้นครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณอ้นเปิดเผยได้ฟังค่ะ